สวัสดีครับผมต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PLAYZAR แล้ววันนี้เรามากับ Mini Motorways อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ อี พี ก่อนนะครับผมเราได้ทดสอบเขาเรียกว่าทฤษฎีของเราไปแล้วนะครับผมซึ่งผมไปนั่งคิดนอนคิดอีกแล้วนะครับผมก็มาอืมผมว่านะ ทฤษฎีนั้นของเราอ่ะอาจจะมีแบบข้อผิดพลาดเรื่องถนนไม่พอเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาแก้ตัวในด่านดาเอสซาลัม อ่านไม่ถูกหรอกแต่ก็แบบตามนั้นนะครับผม อ้าว โอเค นี่เราเล่นระยะทางกระจัดอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ อืมเราไม่สนระยะทางแล้วนะ คือครั้งก่อนอะเราอะ โอเค วางไปครับโอ้โหแบบสั้นทำเป็นสั้นแหม เดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวมันก็ซูมออกมาโถย คือครั้งก่อนอะเราเอาหนึ่งสีหนึ่งเส้นใช่ไหม ผมก็เลยแล้วมันแบบ โดนพลิกผันโดนเกมพลิกผันมาผมก็เลยว่าเฮ้ย งั้นครั้งนี้อะผมว่านะเราอะ เอาสองสีหนึ่งเส้นดีกว่าเออเอาดิถนนมันจะได้เหลือด้วยครับไม่ต้องแบ่งหรอก คือเดี๋ยวเราอีกสีผมมาเราก็ใช้เส้นเดียวกันเลยนะครับเช่นเราใช้เส้นเดียวกันได้แต่ให้แค่สองสีเท่านั้นนะนี่นี่นี่ เป็นหลักการไปนะครับให้แค่สองสีเท่านั้นนะ อืม นี่ ให้แค่สองสีเท่านั้นอันนี้เราปล่อยมาแล้วมันจะทำอะไรก็ปล่อยมันคือ มันมันผมว่ามันไม่น่าจะติดหรอกถ้าเกิดเราเราทำแบบนั้นนะคือมันไม่น่าจะติดไม่น่าจะติดนะครับนี่ มาดูว่าเราจะวิธีที่สองเราเราจะทำได้ถึงขนาดไหนเนาะ นี่ผมตั้งใจมากเลยนะเนี่ยคือแบบ <laughs> อันที่ที่ผมเล่นๆที่พวกคุณเห็นนี่คือหนึ่งเทคเลยนะไม่มีการเล่นสองรอบสามรอบนะครับคือเทคเดียวพอเทคเดียวจบ ได้น้อยได้เยอะช่างมันแสดงว่าแนวคิดนั้นเราผิดพลาดไปนะครับนี่ ผมเอาวงเวียนแล้วกันวงเวียนนี่ มันดูโฟกว่าไฟแดงไฟแดงมันทำให้ติดอ่ะเออผมเลยว่าเอาวงเวียนดีกว่างั้น ง่ายดี อ่าอันนี้สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมรู้สึกว่าระยะทางกระจัดอ่ะมัน มันใช้ถนนน้อยกว่ารู้สึกนะเออมันเป็นแค่ความรู้สึกนะครับผม อันนี้ก็ใช้หนึ่งสีหนึ่งเส้นไปก่อนนะครับ โอ้หมู่บ้านน้อยฮะอ่าโอเคเดี๋ยวก่อนผมหยุดก่อน โอเคเดี๋ยวผมขอ ตัดถนนใหม่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่งถนนก่อนครับขอแต่งถนนก่อนตอนนี้สีฟ้าขึ้นมาแล้วเนาะ สีฟ้าขึ้นมาแล้ว งั้นเราเอาหมู่บ้านเลยครับนี่เป็นหมู่บ้านสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะแล้ว เอ่อ เราจะต้องตัดทำถนนอีกเส้นหนึ่งครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมา ประมาณนี้แล้วกันนี่ คือเราทำตามแผนที่เราวางไว้เลยนี่ เราจะทำถนน สีฟ้ากับสีเหลืองอยู่ถนนเส้นเดียวกันคือเรากดเชื่อมไปเลยครับเชื่อมกันได้หมดที่เหลือให้มันวิ่งไปเอง ไม่ติดหรอกเชื่อผมมันไม่ติดหรอกเพราะว่าในนี้ในเกมนี้เขาขับรถถูกต้องตามกฎหมายนะผมเขาขับค่อนข้างปลอดภัยอ่าอีกสีผมมาละโอเคอีกสีก็ต่อกันไปปกติครับ อ่าทำไมมันโผล่มาอย่างนี้ไม่เข้าใจเลย เฮ้ มันโผล่มาแบบ <laughs> มันโผล่มาแบบไม่สวยอะเออหมู่บ้านมันเรียงไม่สวยอะเออขัดใจนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ทุกอย่างมันไปได้นะครับทุกอย่างมันโฟไปได้หมดเลย รอเรื่อยๆครับรอเรื่อยๆคือแบบ ไวกว่านี้ได้ไหมน้อง ไวกว่านี้ได้เปล่าตอนนี้แบบพี่ยังพร้อมอยู่ สะพานนะเอาสะพานก่อนเลยครับแม่น้ำมาละเดี๋ยวหลังๆจะตึงเอานะครับ มีอะไรโผล่มาไหมมองให้ดีนะครับเมาส์เป็นสีขาวผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเมาส์เป็นสีขาวผมพยายาม หาวิธีทำให้เป็นเป็นสีแดงนะแต่แบบหาไม่เจอไงคือแบบ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคืออันนี้คือไม่รู้จริงๆนะเนี่ย นี่ ต่อครับต่อครับต่อครับ นี่ต่อเส้นเดียวกันไปเลยใช้หนุนเส้นเดียวกันไปเลยครับ สีส้มสีส้มสีน้ำเงินใช้เส้นเดียวกันโอเค เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีโผล่ปุ๊บขึ้นมาแล้วมันไปซ้อนสีผิดแปลกเดี๋ยวเราแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้าอีกทีหนึ่งฮั่นแน่เป็นไงล่ะ มีเป็นแบบเป็นแผนนะ อันนี้ที่ผมต่อเชื่อมถนนกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าบ้านฝั่งนี้มันจะไปฝั่งนี้นะครับแต่จริงๆไม่ควรนะเพราะว่าบ้านไกลเนาะบ้านมันจะไกล อ่าสีดำสีดำโอ้สีดำถนนเราพอไหมเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคพอครับพอพอพอ พอได้พอได้โอเคพอได้พอได้ สีดำไปสีดำก่อนนี่นี่คุณเห็นไหมสีดำมันจะมีอีกหลังหนึ่งถ้าเกิดอีกหลังหนึ่งที่โผล่มาเป็นสีส้มปุ๊บผมตัดเลยผมตัดสีส้มออกจากสีน้ำเงินเลยถ้ามันโผล่ไปสีน้ำเงินปุ๊บผมตัดสีน้ำเงินออกจากสีส้มเลยนี่แผนการ อ่ามอเตอร์เวย์กับสะพาน โอ้ เอามอเตอร์เวย์ก่อนแล้วกันครับโอเคเดี๋ยวผมขอหยุดก่อนทุกคน ขอหยุดแป๊บนึงขอหยุดเพื่อดูก่อนนะครับ อืมอันนี้เหมือนมันบังคับนะเนี่ย ใช่ไหมเหมือนมันบังคับอะ บังคับให้สีชนกันเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเส้นเนี้ยบังคับให้สีชนกัน สีชมพูอยู่ข้างบนครับทำได้เส้นเดียวคือดิ่งลงมาอย่างนี้ ทำได้เส้นเดียวครับคือดิ่งลงมาใช้เส้นเดียวกัน เราอาจจะต้องตัด ตัดนะ เราจะต้องตัด เอาสีชมพูคู่กับ สีส้มครับนะฮะแล้วถนนจะใช้น้อยลง นี่ตามนี้เลยนี่มันต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ต้องปรับเปลี่ยนแล้วนะ โอเคเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยนอ่าตามนี้ สีชมพูกับสีส้มครับตอนนี้เปลี่ยนละสีเงินยังอยู่โดดๆอยู่นะ ตอนนี้ยังได้อยู่ครับ ต้องดูว่าบ้านน่ะสีอะไรจะโผล่มากับสีดำเนี่ยตอนนี้ เราต้องการถนนอย่างมากเลยเรามีมอเตอร์เวย์แล้วเรามีสะพานเรามีวงเวียนโอเคเดี๋ยวถ้ามอเตอร์เวย์มาเอามอเตอร์เวย์เอ้ยไม่ใช่เอาถนนก่อนเลยสามสิบเส้นเราต้องเอาเผื่อไว้อนาคตด้วยนะ น่าจะพออยู่ครับน่าจะพออยู่เดี๋ยวบ้านฝั่งฟากนี้มาเนี่ยจะยุ่ง ฟากแม่น้ำมาเนี่ย ขอแค่อย่าเป็นบ้านไกลก็พอครับ ตอนนี้ได้อยู่นะตอนนี้ได้อยู่โอเคขึ้นมา อะไรโผล่เมื่อกี้อะไรโผล่สีชมพูใช่ไหมโอเค สีชมพูโผล่ติดถนนพอดีได้ครับสีชมพูกับสีส้มนะโอเค ตอนนี้คูณสองแล้วยังเร่งเร็วสุดแล้วครับเรายังไปได้ ไปได้ลื่นๆอยู่นะ ยังโอเคขึ้นหนึ่งจุดอยู่ครับ มันจะช้ากับตอนนี้เนี่ย มันขับไกลอ่ะเออ มอเตอร์เวย์เนี่ยมันทำให้รถวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะทุกคน จากที่ผมไปตัดคลิปไล่ๆดูมาถนนเนี่ยความเร็วมันจะได้ประมาณนี้ครับ โอ้หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยไม่น่ารักเลย มาแบบนี้ไม่น่ารักเลยพี่ นี่ครับ แต่มันไม่ได้ปัญหาครับ เฮ้ย อ่าโอเคโอ้หมดพอดีเลยเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง โอเค อ่าเอาสามสิบพอดีโอเคถนนมาสามสิบ โอเคสีดำคู่กับสีชมพูอ่าได้อยู่นะ สีดำกับสีชมพูโอเคเดี๋ยวเราสร้างมอเตอร์เวย์เลยครับ นี่ เอา สร้างตรงปลายมอเตอร์เวย์เลยมาติดฝั่งนี้เลยครับ อ่ะเริ่ม สีดำสีดำกับสีอะไรวะมันไม่ได้สีอะไรสีเขียว โอเคสีดำกับสีเขียวโอเค ไม่น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะได้อยู่เนี่ยไหมมอเตอร์เวย์มันขับเร็วมากอะขับไวเลย ขับไวมาก โอ้โหมันจุ่มกันอย่างนี้เลยวะเนี่ย มันจุ่มกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> สีพู โอ้ยทำไมสีชมพูชอบอยู่กับสีดำวะเนี่ยไม่เข้าใจเลย ไม่เอาดีไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ตัดเลยครับตัดเลย อ้อมคืออ้อมครับอ้อมคืออ้อมอย่า อย่ามาทำให้แผนของเราเสียนะครับทุกคน โอเค สีดำสีเขียวสีน้ำเงินโดดเดี่ยวอยู่สีชมพูกับสีส้มโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือ เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ดีกว่า นี่เข้าตรงนี้ดีกว่า หมู่บ้านครับเป็นหมู่บ้านละ มองกันดีครับว่ามีอะไรโผล่มาหรือเปล่าตอนนี้ยังได้ให้สองร้อยกว่า point อยู่นะครับทุกอย่างกำลังโฟไปได้ อ่าสีน้ำเงินโอ้โหมันขึ้นมาแบบบังคับเราจัดๆเราต้องกดพอสให้ไวด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยว มันจะขาดช่วงนะครับขาดช่วงแล้วเดี๋ยวแย่เลย นี่ <laughs> คนดื้อครับคนดื้อ เขาเรียกว่าคนไม่ยอมคนเดี๋ยวนะเราจะงอทำไมในเมื่อเราสามารถตรงมาอย่างนี้ได้สวย ยี่สิบสามครับถนนตอนนี้ต้องการอะไร สะพานมีหนึ่งแล้วมอเตอร์เวย์เอาไหม สีชมพูขึ้นมาใหม่โอเค อ่า เอามอเตอร์เวย์อีกอันก็ได้ครับ มอเตอร์เวย์ใช้ได้เหมือนถนนเลยนะดีกว่าถนนด้วยซ้ำถ้าเกิดหลังไกลๆเราแบบโยกข้ามหรือหลังใกล้ๆเราก็โยกข้ามได้นะครับ เราสามารถต่อข้ามได้เลย ตอนนี้สีชมพูเหมือนมีปัญหาเปล่าวะ เฮ้ยเหมือนสีชมพูมันมีปัญหานะตอนนี้ <coughs> มาไม่ทัน มาไม่ทัน เนี่ย มันไม่ยอมมันไม่ยอมสีน้ำเงินคือจะเอาให้ได้เลยครับ มันไม่ยอมมันไม่ยอมไม่ยอมเราก็ไม่ยอมอ่ะเออ มันต้องมีคนที่แพ้คนที่ชนะครับ <laughs> ซึ่งเราจะต้องไม่แพ้ นี่ เชื่อมให้หมดครับเชื่อมให้หมด สีชมพูทันไหม ทันไหม อืมเดี๋ยวก่อนนะ ขอดูลาดราวก่อนนะถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราต้องต่อมอเตอร์เวย์ข้างบน ลงมาข้างล่างเพื่อให้สีชมพูได้วิ่งนะครับ เราอาจจะคุบกุ๊บหมู่บ้านสีชมพูอีกรอบหนึ่งเลยก็ได้นะเนี่ย อ่า สีดำครับสีดำโอเค สีดำลงมา นี่สีดำลงมา สีดำลงมา สีชมพูโผล่ขึ้นมา เชื่อมถนนก่อน นี่อีกอีกหลังหนึ่งนะดูว่าอะไรจะโผล่มากับสีดำนะครับ อีกหลังหนึ่ง วงเวียนเหรอ จริงๆอยากใส่วงเวียนนะแต่มันใส่ไม่ได้แถวเนี้ยเสียดาย เสียดายมากครับ เฮ้ยใส่วงเวียนตรงนี้ได้โอเค ใส่แถวหมู่บ้านได้ มอเตอร์เวย์เรามีหนึ่งแล้วเราขอถนนแล้วกันตอนนี้เราต้องการถนน เผื่อไว้ก่อนครับเผื่อไว้ก่อนเราต้องเอาโครงสร้างพื้นฐานเราให้ให้แน่นก่อนนะเออ โอเคพอมีถนนแล้วเร็วขึ้นไหมเอ้ยถนนอะไรล่ะ <coughs> อ่ะ เชื่อมให้หมดครับ เหมือนบังคับกรุ๊ปเลยเนาะ เนี่ยเหมือนบังคับกรุ๊ปเลยสีชมพูสีส้มเราก็เป๊ะเวอร์เหมือนกันเนี่ยทำไปเล่นไป อันนามามายังใส่ดิเดี๋ยว เจ้ามายังใส่นี้ เอ่อ มอเตอร์เวย์ลากมาเลยไหม สีส้มเหรอ ว้าว เดี๋ยวผมลากมาลากลากมอเตอร์เวย์แล้วกันลากต่อกันตรงนี้เลย โอเคได้ได้ได้ นี่ครับ เราไม่ต้องเอาสวยก็ได้ครับเราเอาใช้งานเนาะ นี่ ลากมอเตอร์เวย์มาครับ สีดำมา สีดำโผล่ตรงนี้อ๋อสีดำอัปเกรดเฉยๆได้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 อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้อยู่แปลว่าได้แหละ มีตรงไหนโผล่อีก อย่าอย่ามาเนียนเด้ออย่ามาเนียนเด้อคอยดูอยู่เด้อ โอเค ไปได้ใช่ไหมเฮ้ยบ้านหลังนี้ทำไมติดวะเนี่ย สามแยกบ้านติด มอเตอร์เวย์ไม่มีหยุดก่อนครับหยุดก่อนผมเจอปัญหาละ ตรงนี้ต้องทำวงเวียนนะเนี่ยเอาจริง เราสร้างวงเวียนได้ไหม ต้องทำวงเวียนครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่งั้นติดกันละนาว โอเคลองแบบนี้ก่อนว่าได้ไหม ว่ารอดไหม อันนี้มาอย่างนี้ดีกว่าสวย เฮ้ยอือหือโผล่แป๊บเดียวไม่ใช่โผล่ดิเผลอแป๊บเดียวโอ้โหอันนี้ก็เผลอแป๊บเดียวเอง ต้องมองด้วยนะมันไม่ได้บอกนะ ไปได้ใช่ไหม มอเตอร์เวย์ครับเอามอเตอร์เวย์ก่อน ไม่ได้แล้วคุณเดี๋ยว มอเตอร์เวย์มาแล้ว โอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอดูไอ้ที่จะขึ้นกันนี้ก่อนว่ามันสีอะไร สีน้ำเงิน โอเคสีน้ำเงินเราตัดตรงนี้ได้อยู่ครับสีน้ำเงินเขายังแบบโดดเดี่ยวอยู่นะ เราเราไม่ต้องอันนี้ก็ได้ครับเราไม่ต้องซีเรียสกับสีน้ำเงินก็ได้ สีน้ำเงินเขาโดดเดี่ยวอยู่แต่ตอนนี้สี แดงไม่ไหวครับ มันต้องเอามอเตอร์เวย์ว่ะ มันต้องเอามอเตอร์เวย์ว่ะ อืมเดี๋ยวกรุ๊ปผมกรุ๊ปหมู่บ้านได้ปะเนี่ย อืม เดี๋ยวนะคุณ ผมตัดกรุ๊ปหมู่บ้านได้ไหม ตัดกรุ๊ปหมู่บ้านครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอกรุ๊ปหมู่บ้านก่อน นี่ นี่ครับกรุ๊ปไปเลยกรุ๊ปไปเลย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอเคอย่างนี้ กรุ๊ปหมู่บ้านครับกรุ๊ปหมู่บ้านสีชมพูมาสีชมพูนะ สีส้มเข้าตรงนี้เลย อ่า เฮ้ยต่ออย่างนี้ได้อยู่ สีส้มอยู่ข้างในนี้ครับมองให้ดีนะมองให้ดีมองให้ขาดครับ มองให้ขาดมองให้ขาด สีชมพูเข้านี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลี้ยวมาได้อยู่ผมว่าสีชมพูได้ นี่ เดี๋ยวเราตัดเข้ามาครับ ตัดเข้ามาอย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บนี่ใช้ถนนให้น้อยสุด นี่ใช้ถนนให้น้อยสุด ขึ้นมาเลยครับมาทางนี้ อันนี้คือสีชมพูอันนี้เข้าวงเวียนอ่ะอันนี้อันนี้ตัดมาตรงนี้ได้ อ่ากรุ๊ปหมู่บ้านนะกรุ๊ปหมู่บ้าน อืมสีชมพูอันนี้ลบไปก่อน สีชมพูขึ้นมาปุ๊บแล้วเกิดจะเอาคนนี้ปุ๊บอ่าโอเคได้อยู่นะ อ่า มีวงเวียนมีบ้านคน ผมว่าได้ละ ผมว่าได้ละอืม เรายังมีโอ๊ยมอเตอร์เวย์เราใช้ไปแล้วเราใช้กับอะไรนี่ อ๋อใช้กับสีชมพูเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้แอบเนียนละโอเค ไปต่อนะครับ สีเงินโอ้โหสีเงินนี่คือแบบมันจะเอาให้ได้เลยแฮะ มันจะเอาให้ได้เลยสีเงินเนี่ยแต่เราไม่ยอมครับ เราไม่แพ้แต่เรื่องอะไรเราต้อง เรา เรื่องอะไรเราต้องยอมแพ้ใช่ไหมนี่ไม่ยอมครับ อันนี้คือสีอะไรเนี่ย อันนี้ไปสีอะไรอะ สีดำ ได้อยู่ครับไปอย่างนี้ได้อยู่นะ ต้องต่อสะพานแล้วว่ะ โอ้สีน้ำเงินอย่างนี้ไม่ได้สีน้ำเงินบ้านหลังนี้ไม่ได้ครับต้องรอมอเตอร์เวย์ ต้องรอเลยยังไงก็ต้องรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สะพานใช้ไปแล้วด้วยหนึ่งอันเอ้ย สะพานหมดแล้ว โอเคสีชมพูนี่คือแบบอร่อยเหาะเลย ใช่ไหม อ่าสีชมพูใช้มอเตอร์เวย์ยับเลยครับ ได้ได้ได้ ทุกอย่างไปไปตามแผน ใช้ครับใช้ต่อไป ไปต่อไปต่อ วันอาทิตย์ ต้องเอามอเตอร์เวย์ครับมอเตอร์เวย์ลากลากลงสีเงินครับ ไม่ยังไม่ได้แต่ถนนจะได้แค่สิบเอง แต่ก็จำใจอ่ะมันต้องมันต้องเอาอ่ะ เพราะว่าบ้านไกลครับ ไม่มีจ้ะปัญหาคือไม่มีจ้ะ อืม ไม่มีก็ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ตอนนี้สีดำสีเงินไม่น่ามีปัญหาเนาะเพราะว่ารถในนี้คือแบบมันเยอะอยู่ครับ คือถ้าเกิดเราไม่เชื่อมอ่ะมันก็ไม่ออกครับ แต่บ้านข้างในเนี้ยมันจะออกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ หวังว่ามันจะไม่มีปัญหานะ สีน้ำเงินไปได้ สีแดงอ่า อือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ยหนักกว่าคุณสีแดงมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ถ้าสีแดงมาอยู่ตรงนี้ต้องตัดตรงนี้ ต้องตัดเส้นนี้เลยครับแล้วก็ มาเริ่มตรงนี้เลย เนี่ย มาเริ่มตรงนี้เลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห งานหยาบเลยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนครับเราปล่อยก่อนเราปล่อยสีดำก่อน เราปล่อยได้ใช่ไหมตอนนี้เราปล่อยได้อยู่พอไหวอยู่ รอมอเตอร์เวย์ครับต้องรอมอเตอร์เวย์ละมาไหมมอเตอร์เวย์ ต้องมาแล้วต้องมอเตอร์เวย์ต้องมาแล้ว อันนี้คือสีส้มเนาะ วัดโอ้โหสีส้มนี่ไปต่ออะไรตรงนั้นเรา โอเคลงสีส้ม อืมสีส้มต้องการเยอะขึ้นแล้วเดี๋ยวสีแดงทำไมติดอ่ะ สีแดงนี่ก็แบบ มีแค่ มีแค่ของพวกเองเองนะเว้ยสีแดงอ่ะ โอเคผมเลือกมอเตอร์เวย์นะครับเพราะว่า ตอนนี้ทางนี้เหมือนตึงละ ว้าวมาอยู่บ้านหลังนี้หมดเลย แบบนี้อร่อยดีครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมเอามอเตอร์เวย์วางไว้จุดตรงกลางนี้ปุ๊บ แล้วลากมา ลากมาอยู่ประมาณตรงนี้ครับ ปุ๊บแล้วก็ถนนสองเส้นนี้ลากมาได้ ส่วนพวกนี้ใช้เส้นเดียวกันหมดเลยครับมอเตอร์เวย์ใช้ ถนนเส้นเดียวกันหมดเลย นี่ พอลากอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันต้องเชื่อมกันแล้วครับตอนนี้มันช่องเชื่อมกันแล้วเพราะว่ามันคนละสีแล้วนะ เนี่ยสีแดงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยสีแดงอะไรวะนี้ วงเวียนมีไหมวงเวียนไม่มีด้วย วงเวียนนี้ถอดได้ไหม ถอดได้ถอดได้ ถอดแต่ต่อให้เหมือนเดิมโอเค อืมวงเวียนครับเดี๋ยวเดี๋ยววงเวียนยังไม่หาย โอเค วงเวียนวางได้ไหมอ่ะอยากวางวงเวียนมากเลย อ๋อทำไมวางไม่ได้วางวงเวียนอ๋อมันต้องเชื่อมกับถนนก่อน โอเคงั้นผมเอาถนนออกมาก่อน ออกออกออกเชื่อมเถอะนะขอร้องละได้เถอะได้เถอะ เอางั้นเอาตรงนี้ก็ได้นี่หว่า เออเราก็เอาตรงนี้ก็ได้นี่เออเราคิดอะไรเยอะ นี่ เอ้าแล้วเราจะเอามอเตอร์เวย์ไปทำไม เอาอะไรกันนี้ นี่ เราก็ไม่ต้องเอามอเตอร์เวย์แล้วดิงั้นอ่ะนี่ใช่ไหม ถนน ใช่ใช่ใช่ สีน้ำเงิน ไม่ได้ครับไม่ได้ไปเข้าสีน้ำเงินไม่ได้ สีน้ำเงิน สีส้มไปได้ สีแดงไปได้ สีดำไปได้ สีน้ำเงินไม่ได้ก็ต้องเชื่อมเชื่อมให้สีน้ำเงินหนึ่งเส้นครับเพื่อสีน้ำเงินวิ่งได้ อืมอาจเริ่มตึงหน่อยละ นี่แหละครับชีวิต นี่แหละครับชีวิต นี่เชื่อมอย่างนี้เลย ไม่ได้ครับไม่ได้มาอย่างนี้ไม่ได้ มาอย่างนี้ร้อยทั้งร้อยตายแน่นอนมอเตอร์เวย์มา นี่ เชื่อมเลย หมู่บ้าน นี่เชื่อมเลยครับเอาดิวะ เอาดิวะ สีแดงมันอยู่นู่นหมดเลยครับ อันนี้มันวิ่งได้อยู่แล้วเส้นนี้มันวิ่งได้อยู่แล้ว มันไม่มีปัญหาครับมันสีแดงมันเข้าใกล้ครับใกล้มันมาได้โอ้มันมันขึ้นแบบ ขึ้นแบบไม่ไม่เป็นกรุ๊ปอะที่ผ่านมามันยังขึ้นเป็นกรุ๊ปนะ แต่นี่มันขึ้นไม่เป็นกรุ๊ปครับเริ่มตึงละเริ่มตึงละ แต่วิธีของเรายังพอได้อยู่ เฮ้ยอันนี้คือเชื่อมแล้วใช่ไหมเชื่อมแล้ว อือหือ อือหือหมู่บ้านหลังนี้ก็จิ๊กเดียวแต่ก็อยู่กันซะอ่ะ โอเคมีที่ไหนโผล่อีกที่เราไม่เห็น มองดีๆครับมองดีๆนี่สีน้ำเงิน เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่สีน้ำเงินครับ เอาสะพานแล้วกัน ว้าวมันจะเอาให้ได้เหรอคุณ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือสีอะไรวะ อันนี้สีดำ อื ม อ่ะเอาเอาไงก็ได้วะ มอเตอร์เวย์ไม่มีครับเส้นนี้ไกลมาก เส้นนี้ไกลมาก มันต้องเชื่อมแล้วอ่ะมันต้องถึงกันละ มันไม่ได้แล้วครับมันต้องถึงกันละ ใช่ มันต้องถึงกันแล้วครับมันต้องใช้เส้นเดียวกันละ ตอนเนี้ยสีแดงมา มันต้องวิ่งตัดละมันต้องวิ่งตัดแล้วใช้เส้นเดียวกันละไม่ได้ละ ถ้ามีมอเตอร์เวย์ค่อยลาก จากกรุ๊ปสีแดงครับขึ้นไป มานี่ต่อหมู่บ้านนี่ เฮ้ยอันนี้ถนนขาดวะเนี่ย ไม่ขาดไม่ขาดโอเคได้อยู่ ได้ยินเสียงปุ๊ดขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวสีดำติดอ่ะสีดำหายไปไหนวะ สีดำไม่มา รถวิ่งมาไม่ทันหรอ โอ้ยพอถนนเชื่อมแล้วผมว่าต้องการเยอะแน่เลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมสีดำต้องมาสีดำต้องมา โอเคสีดำมันโผล่ออก ได้อยู่ได้อยู่เว้ยผมไม่ยอมหรอก เรื่องอะไรล่ะต้องยอมอ่ะ เอาดิไม้สุดเลย โอ้โหสีเหลืองมาโผล่อะไรตรงนี้นี่ หยุดก่อน อืม มาโผล่ได้น่าเกลียดมากสีเหลือง โอ้โหเราไปไม่ได้ที่สีเหลืองไปไม่ได้ ไปไม่ได้จริง อร่อยเลยกู เดี๋ยวก่อนนะ อืมสีเหลืองโผล่ได้แบบ งั้นช่างมัน หลังเดียวเราไม่เอาก็ได้ ตัดเลยตัดเลย ตัดเลย หลังเดียวไม่เอาก็ได้ครับ สีแดงสีแดงเชื่อมมา สีแดงเชื่อมมาโหใช้ถนนเปลืองมากลูก เชื่อมตรงๆเลย โอเค เรามองอยู่ครับเรามองอยู่ติดสีส้มไว้ก่อน มอเตอร์เวย์ไม่มา สีแดงมาไม่ทันน่ะ รีบมารีบมาสีแดงรีบมา โอเคสีแดงรีบมา สีแดงมันมันวิ่งไกลอะครับคือเข้าใจมันอยู่นะมันวิ่งไกลมากสีแดง ถนนสามสิบ ต้องย้ายมอเตอร์เวย์ปะเนี่ย สีส้ม ต้องเชื่อมสีแดงตรงนี้แล้วครับ ไม่งั้นสีแดงมาไม่ทันจะมาทันหรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ย มันต้องขึ้นมอเตอร์เวย์เส้นเดียวกับสีส้มอ่ะ ใช่เร็วรีบมารีบมาจะจะจะซ้ำรอยไม่ได้เด้อ รีบมารีบมารีบมา รีบมารีบมาสีแดงรีบมา ขึ้นมาอย่าติดอย่าติด เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้ใช้กับสีน้ำเงินนะครับ จะมาเนียนไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วเลยเร็วเลย เร็วเลยพี่ เร็วเลยพี่สีแดง สีแดงสีแดงหลายจุดมากตอนนี้ สีส้มอีกสีสีสีส้มสีวัดโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวไม่มัน ทำไมมันวิ่งไม่ทันนะรถติดเหรอโอ้โอ้ตายแล้วโอ้ต้องการเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อันนี้มันไกลใช่ไหมโอ้แพ้สีเขียวว้าวมัวแต่ดูสีแดงลืมดูสีเขียว ไม่อุ้ยทันอยู่ทันอยู่ไปถึงอยู่ไปถึงอยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอม เราอย่าไปยอม อืมสุดท้ายจบสีแดงว่ะโอ้ขึ้นยากเกินพันเจ็ดครับ แปดสิบสองวันก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะก็พอได้อยู่เด้อเออชอบคนนี้อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยกันนะครับผมเออแล้วก็ มาดูว่าคลิปหน้าเราจะใช้แผนไหนนะสำหรับแผนนี้เราก็ พอได้อยู่นี่พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ โอเคเนาะโอเคชอบนี้อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ Mini Motorways สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย